คือเราไปตะเวนหาข้าวมันไก่จากย่านวัชรพล2 ชั่วโมงแล้วแห้งๆแล้วคุณยังกินได้ ไม่ให้ข้าวมันไก่ปกติอะใครเข้าใจฉันบอกหน่อยว่ามันไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MhorRitz Channel กินแตกแตก คือวันนี้เดี๋ยวเกริ่นเท้าความให้คุณผู้ชมฟังก่อน
นี่คือมีประชุมตั้งแต่เช้า แล้วก็จริงๆอ่ะมันต้องประชุมเสร็จแบบประมาณแบบบ่าย 2ป่ะใช่ไหมบ่ายโมงกว่าป่ะบ่ายโมงแล้วนี่ก็ต้องได้พักกินข้าวแบบแป๊บนึงแล้วก็ค่อยมาถ่ายงานใช่ป่ะเออซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะเก็บไว้เป็นคอนเทนต์หลังๆใช่ไหมแบบเผื่อไปกินข้าวยงข้าวเย็นไปเลยใช่ไหมปรากฏว่าทางนี้จ้าประชุมจนบ่าย 3บ่าย 4ก็ยังไม่เสร็จ
2,000 years later.
ปรากฏว่าเอ้ยนึกได้ มีคอนเทนต์นี้กินข้าวมันไก่ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เธอทำได้ดีเธอเอาไป100 คะแนนเต็มต่อให้เธอจะวางไก่จนทิ้งไว้แห้งเป็นเวลา2 ชั่วโมงแล้วก็ตามใดๆใจความวันนี้คือเราไปตะเวนหาข้าวมันไก่จากย่านวัชรพลที่อยู่ใกล้ออฟฟิศใหม่ของเรามาทั้งหมด8 ร้านเหรอ มาก็นับเลขเอาสีถามทำไมเนาะมาทั้งหมด8 ร้านด้วยกันนี่เป็น FC ข้าวมันไก่ ชั้นนำของประเทศไทยเป็นผู้ที่ตัดสินได้เลยว่าข้าวมันไก่ไหนคือที่สุดหรือข้าวมันไก่ไหนคือประทังชีวิต <laughs> ข้าวมันไก่เป็นฟาสต์ฟู้ดสำหรับนี่ที่แบบว่าสามารถสั่งมากินแล้วก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็มีแรงไปทำงานต่อได้ถ้าเกิด8 ร้านเนี้ยเป็น8 ร้านที่ผ่านกระบวนการพิสูจน์ในวันนี้แล้วว่าเลิศเราจะเป็นลูกค้าประจำคุณเพราะว่ามันอยู่ใกล้ออฟฟิศเราแน่นอน 100% ใดๆบอกก่อนนะคือวันนี้เรามีทั้งชื่อร้านแล้วก็ราคาที่ไปซื้อมาแต่ใดๆบอกก่อนคือ1เราตั้งทิ้งไว้แล้ว2 ชั่วโมงนะครับข้าวมันไก่ที่มันจุยซี่อ่ะมันจะลดลงแต่มันคือโจทย์ของเราอยู่แล้วปกติที่แม่บ้านแกะข้าวไว้ให้แล้วนางก็จะตั้งทิ้งไว้แล้วกว่าจะได้กินก็เป็นชั่วโมงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสภาพจริงที่ทางเราจะได้กินนะฮะใครที่สามารถรักษาความจุยซี่ไว้ได้ถึง2 ชั่วโมงคุณเก่งมากแต่บางคนเขาอร่อยตอนกินเลยทันทีไงแต่เจ้าที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือคุณต้อง2 ชั่วโมงแล้วแห้งๆแล้วคุณยังกินได้ คุณยังอร่อยอยู่กับอย่างที่2คือส่วนบุคคลนะคือนี่เป็นคนปากไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองอยู่แล้วนี่จะบอกว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยเนี่ยเทสส่วนบุคคลนะเพราะฉะนั้นทุกคนดูคลิปนี้ไปไม่เกิดประโยชน์ <laughs> สั่งตามไม่ได้ไม่ใช่ล้อเล่นก็คือก็สั่งตามได้อยู่แต่ต้องเป็นคนเทสเดียวกันนะอ๋อจากหน้าตาเหรอหน้าตาไก่หรือหน้าตาเนี่ยหน้าตานี่คือไม่ไหวแล้วคือแบบ อันนี้ขอเป็นหน้าตาบวกน้ำจิ้มนะมี3อันที่เข้าตานะจากหน้าตานะอันดับที่1คืออันนี้เพราะน้องจุ้ยสุดตอนเนี้ยน้องยังเปียกๆอยู่ดูแบบดูแล้วนะแล้วไก่เขามีความแบบหนาๆแล้วแบบดูน่าจะยังนุ่มอยู่อันเนี้ยอันดับที่1อันดับที่2คืออันนี้อันดับที่2ที่รู้สึกว่าน่าจะโอเคเพราะว่าเห็นไหมว่าบางอันเนี่ยพอมันแห้งปุ๊บหนังเขาอะยู่เข้ามาแล้วก็แทบหลุดอะอะไรแบบหนังมันยู่อะแต่อันเนี้ยมันยังแบบยังพอได้อยู่เนี่ยน้ำจิ้มดูมีความน่ากินน้ำจิ้มเขาแบบให้เยอะดีอะเนี่ยดูน่ากินอันที่3นะที่ให้คะแนนเลยคืออันนี้อันเนี้ยตัวไก่อะเริ่มมีความแบบหนังยู่แล้วแล้วก็ข้าวเริ่มแข็งๆแล้วเรียงลำดับหน้าตานะ1 2 3ที่เหลือปกตินะไม่แย่เพราะว่าข้าวมันไก่ทิ้งไว้ก็เป็นแบบนี้แหละอ่ะเริ่มจากเจ้านี้ก่อนเจ้านี้สีข้าวไม่เหมือนเพื่อนสีไก่ไม่เหมือนเพื่อนถ้าจำไม่ผิดมันคือข้าวมันไก่เบตงเปล่าวะแบบเนี้ยใช่ไหมคนซื้อจำได้ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่หน้าตางงๆอย่างนี้ไม่น่าใช่ละไม่ใช่หรอมันคือข้าวทุกร้านคือข้าวมันไก่ปกติเลยใช่ไหมที่เขียนว่าข้าวมันไก่เฉยๆใช่ไหมอ่ะอันนี้เทสก่อนน้ำจิ้มเขาก็ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะเนี่ยข้าวมันไก่เบตงอันนี้ข้าวมันไก่เบตงแน่นอนมั่นใจ ไม่รู้ว่าร้านเขาขายเบตงไหมแต่เหมือนเบตงมากไม่ก็เขาต้องเคยย้ายมาจากเบตงแล้วเคยขายที่เบตงมาก่อนอะ ถ้าใครรู้เดี๋ยวบอกชื่อร้านนี้แล้วช่วยเฉลยหน่อยนะว่าเขาคือข้าวมันไก่ปกติไหมแต่เขาหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนอะ เขาไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นข้าวมันไก่ที่ไม่คุณใครรู้จากชื่อร้านแล้วแบบช่วยเอาเฉลยหน่อยนะว่าเขาไม่ใช่สูตรปกติจริงๆกลิ่นข้าวก็แปลกๆแล้วอ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวร้านก็มาด่าหมายถึงว่ากลิ่นข้าวมันไม่ใช่ข้าวมันแบบไก่ปกติอ่ะ ไอเนี้ยพวกนี้จะ นี่มั่นใจว่าพวกนี้จะเป็นกลิ่นข้าวมันแต่เนี้ยเขาไม่ใช่กลิ่นข้าวมันข้าวมันเขาใส่ของบางอย่างอ่ะเป็นแบบ feel ใบเตยอ่ะมันแบบ มันคนละสูตรกับปกติอ่ะซึ่ง อร่อย อร่อยแต่ไม่ได้นะแบบไม่ให้ข้าวมันไก่ปกติอ่ะใครเข้าใจฉันบอกหน่อยว่ามันไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติแต่ใดๆคือถึงหน้าตาเขาจะดูแห้ง และข้าวเขาดูแห้งแต่จริงๆกัดเข้าไปไม่แห้ง เขายังจุ๋ยอยู่นะเจ้าเนี้ยดีอยู่นะคำที่3แล้วนะแต่อร่อยนะแต่แค่ไม่เหมือนข้าวมันไก่ปกติ เมียก็สัว50 บาทต่อนะต่อเท่าที่2นะอันเนี้ยดูจากหน้าตาแล้วนะพอดีแบบไม่ใช่ทางของตัวเองอ่ะนี่กินเนื้อน่องไงนี่กินเนื้อติดมันอ่ะนี่เนื้อน่องแบบชุ่มๆหน่อยอันเนี้ยน่าจะเป็นเนื้อแบบเนื้อสุขภาพดีอ่ะคนละทางกันอ่ะเพราะฉะนั้นนี่จะประเมินเขาไม่ได้แล้วก็ข้าวเขามันน้อยนะข้าวเขาดูเป็นข้าวข้าวเขาดูเป็นข้าวอ่ะ ไหนลองกินรสชาติสิน้ำจิ้มนี่ typical เลยน้ำจิ้มเขาหน้าตา typical มาก ข้าวมันไก่เลยอันเนี้ยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อันเนี้ย แล้วไก่ก็คือสุขภาพดีเวอร์ใครสาย healthy กินร้านนี้กินข้าวมันไก่ได้เพราะว่าเฮ้ยหรือร้านเขาเป็นคอนเซ็ปต์ข้าวมันไก่สุขภาพดีด้วยหน้าตานะอันเนี้ย ถ้าเกิดร้านฟังอยู่นะไม่รู้ร้านอะไรนะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดชื่อร้านขึ้นมาแต่คุณด้วยหน้าตาคุณเอาไปขายว่าคุณคือข้าวมันไก่สุขภาพดีเพราะหนึ่งคือไก่คุณอ่ะไม่มีมันติดเลยไก่คุณอ่ะแบบ lean มากแบบพวกนักเล่นกล้ามมากินได้ข้าวมันคุณอ่ะมันไม่ใช่คุณดูสีมันไม่มันเหมือนคนอื่นอ่ะซึ่งคุณเป็นข้าวมันไก่สุขภาพดีคุณเอาไปขายคุณขายได้เลยจริงๆร้านเนี้ยแล้วประเด็นคือคุณรสชาติดีด้วยนักกล้ามต้องไปกินคุณไปขอให้คุณสับไก่ให้กินกูวางแผนการตลาดให้เขาแล้วตอนนี้งงมากโตข้าวมันไก่45 บาทราคาดีด้วยผ่านเจ้าที่3อันนี้ที่นี่ให้คะแนนหน้าตาเป็นอันดับ3คนที่ชอบน้ำจิ้มอุ้ยไก่เขายังได้อยู่นะแต่หนังก็แบบปิ้นๆนิดนึงแต่แบบชิมนะ รสชาติดี พอมีอันนี้ปุ๊บบวกไปเลย10 คะแนนรสชาติดี ข้าวมันไก่เลยก็คือข้าวมันไก่เลยอันเนี้ยเหมือนเขาสับไก่คนละตัวมาในจานเดียวกันเนาะ ไม่จำเป็นเนาะเรื่องเนี้ยมันดูรู้ว่าแบบไก่คนละตัวเกิดคนละรอบอะไก่สองตัวเนี้ยแต่อร่อยนะนี่ขนาดแห้งแล้วยังอร่อยเลย ร้านนี้สั่งให้กินได้อีกนะถ้าแบบต่อไปวันไหนบอกว่าสั่งข้าวมันไก่ให้หน่อย ร้านนี้ได้นะทำให้ได้เลยหงฟ้า หงฟ้า50 บาท คุณหงฟ้า ข้าวมันไก่คุณอ่ะเดี๋ยวนี่จะเป็นลูกค้าประจำแล้วเวลามาที่นี่คิดอะไรไม่ออกจะกินหงฟ้าข้าวมันไก่เพราะรอบนี้คุณผ่านมาก อันที่สี่นี่อันนี้คือหน้าตา number one สุดโอ้โหดูไก่เขาดิความหนามันแบบมันเหมือนโตมาคนละที่อะกับไก่ร้านอื่นร้านเนี้ย มันกัดเข้าไปแล้วมันแบบแน่เลยอะมันแบบชุ่มฉ่ำในปากแน่เลยอะ สิงคโปร์ หนึ่งคือไก่หนาสิงคโปร์กับไก่หนาแล้วก็เนื้อจะเป็นฉ่ำๆแบบนี้ กับสองคือข้าวมันไก่ไทยไม่เสิร์ฟแครอทจ้า อร่อยอร่อยอร่อยเดบี ไก่กรุง79 บาท ร้านนี้ผ่านนะครับร้านไก่กรุงเนี่ยโอเคต่อไปอันนี้ที่ได้หน้าตาเป็นอันดับที่2อันนี้ก็ ขอทำนายนะว่าคนขายเป็นคนต่างจังหวัดเพราะว่าคนภาคอีสานเนี่ยนี่กินข้าวมันไก่แถวบ้านอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะมันจะเป็นแบบไก่ที่โดนแบบมันจะเป็นไก่แบบหน้าสีแบบเนี้ยแล้วข้าวสีแบบเนี้ย แล้วก็ข้าวมันไก่แถวบ้านเนี่ยที่กินมาจากร้อยเอ็ดอ่ะมันจะต้องมีเลือดที่หั่นเป็นไซส์เนี้ยมา2 ชิ้นอย่างเงี้ยเสมอบอกแล้วไงว่านี่คือแฟนพันธุ์แท้ข้าวมันไก่นะ ในบรรดา5อันที่กินมา อันเนี้ยรสชาติที่อันเนี้ยซอฟต์สุด ความน้ำจิ้มน้ำใจมันแบบไม่พุ่งเท่าคนอื่น ร้าน X ต่อไปอันนี้อย่าว่าบูลลี่นะแต่เป็นอันที่หนังหดแล้วดี พอมันแบบโดนแอร์เย็นๆเลยหดสุดอะไรเงี้ยไหนลองดูซิไม่แน่นะเขาอาจจะเป็นขุมทรัพย์แบบอร่อยล้ำฟ้าอะไรก็ได้นะ น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดีเลยน้องข้าวมันไก่เหรอ40 บาทน้องถูกสุดเลยอ่ะอันต่อมา อันที่7นะฮะอันนี้เป็นอันที่ ไม่ใช่หน้าตาเป็นข้าวมันไก่ทั่วไปเนี่ยน้ำจิ้มเขาก็ไม่เหมือนข้าวมันไก่ทั่วไปน้ำจิ้มแบบนี้เห็นไหม อย่างเงี้ยคนนี้คือน้ำจิ้ม typical มากเนี่ยน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทั่วไปน้ำจิ้มมันไม่เหมือนปกติอะเห็นไหม มันต้องเป็นสูตรพิเศษของเขาแน่เลยอะ นี่ว่ามันต้องใช่มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยอะ ต้องหวังเอาหวังนี่คาดหวังเอานะเจ้าเนี้ยคุณเบอร์7เราคาดหวังคุณแล้วนะ เห็นไหม ไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติ คุณเบอร์7คุณเป็นสูตรอะไรคุณเฉลยหน่อยเพราะคุณหน้าตาไม่ปกติแต่คุณไม่ใช่เบตงคุณไม่ใช่สิงคโปร์อ่ะคุณมาจากไหนไม่รู้แต่คุณไม่ปกติ แต่คุณอร่อยนะแต่แค่คุณไม่ปกติ เอ๊ะ ชมหรือด่าวะ เอ๊ะคือคุณอร่อยแต่คุณไม่ปกติอ่ะมันคุณไม่เหมือนทั่วไปอ่ะขออีกคำขออีกคำ คุณชื่ออะไร สอข้าวมันไก่45 บาท คุณถ้าคุณดูคลิปนี้คุณเฉลยให้หน่อยนะว่าแบบคุณคืออะไรเพราะว่า เราอธิบายไม่ถูกแต่คุณไม่ใช่ข้าวมันไก่ปกติแต่คุณอร่อยนะแต่แค่แบบมันไม่ทั่วไปอ่ะ สุดท้ายอันนี้ลืมน้ำจิ้มเพราะอะไรนะพวกเธอไปอวยยศเขาว่าอุ้ยให้เยอะจังเลยนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็เลยเหลือเขาไม่ใช่เหลือเขาเลยนะเขาก็เลยแบบ อุ้ยแบบคนอวยแบบอุ้ยร้านนี้ให้เยอะแล้วก็ลืมใส่น้ำจิ้มเขาก็หนังแข็งเหมือนกัน โอ้โหแล้วแต่ให้เยอะจริงอ่ะร้านที่นักกินไปกินเพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องให้เยอะหรอก็ให้เยอะจริงไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะเปิดดูเลยได้ไหมอยากรู้ว่าราคาเท่าปกติไหมอ่ะแม่สมจิตฮะ40 บาทแม่สมจิต คุณแม่40 บาทเหรอแล้วนี่คืออะไรมาครบเลยเหรอเนี่ยแบบทั้งไก่ทั้งเลือดอันนี้คือเครื่องในเหรออุ้ยเป็นร้านเดียวเลยนะมีเครื่องในมาแล้วก็เป็นร้านเดียวด้วยที่ลืมน้ำจิ้ม คุณแม่แล้วจะให้คะแนนยังไงอะคุณแม่แต่เขาให้เยอะอย่างนี้จริงๆหรือเป็นเพราะเราถ่ายอ๋อคนที่ไปกินที่ร้านได้เยอะกว่าเราแต่นี่กล่องใส่ได้แค่นี้เราก็เลยได้เท่านี้คุณแม่ให้เยอะมากเลยอะแล้วน้ำจิ้มเขาหน้าตาคล้ายๆอะไรคล้ายๆคล้ายๆอันนี้ได้ไหมอย่างนี้ละกันอ่ะใส่อันนี้น้ำจิ้มนี้แหละอ่ะ หรือเราเลือกน้ำจิ้มผิดร้านแป๊บนึง <laughs> เราอาจจะ <coughs> คนละสูตรเดี๋ยวลองใหม่น้ำจิ้มสูตรนี้แล้วกัน ตัดสินไม่ได้ร้านเนี้ย ตัดสินไม่ได้เพราะว่าน้ำจิ้มไม่ได้เอามาด้วยแล้วทีเนี้ย กินข้าวมันไก่มันต้องกินน้ำจิ้มถูกไหมแล้วตอนเราใส่น้ำจิ้มร้านเนี้ยเขาเป็นอีกรสหนึ่งพอเขาใส่น้ำจิ้มร้านเนี้ยเขาก็เป็นอีกรสหนึ่งก็เลยบอกว่าตัดสินไม่ได้แต่เรื่องปริมาณคือชนะขาดลอยแล้วก็เรื่องความครบไก่เลือดเครื่องในเยอะสุดใครไม่ค่อยได้กินอะไรมาไปหาแม่สมจิตข้าวมันไก่เลย40 บาทอิ่มทั้งวันฮะนี่พิเศษ40 บาทได้พิเศษเลยธรรมดาคือ35ขายเอาสังคมเอาคนรู้จัก อยากให้คนมาร้านเยอะๆ สรุปรวมนะครับทั้งหมด8ร้านข้าวมันไก่อยากจะบอกว่าอุ่นใจมากตอนนี้ที่แถวบ้านเราอ่ะมีของอร่อยแล้ว นะฮะก็น่าจะได้เป็นลูกค้าประจำของเจ้าเหล่านี้ซึ่งใดๆก็ขอบอกก่อนนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะเปิดกล่องข้าวทิ้งไว้2 ชั่วโมงแล้วนะอย่างที่1แล้วก็อย่างที่2คือ เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะอย่างที่2คือมันเป็นส่วนบุคคลความรู้สึกส่วนบุคคลความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะครับใดๆเนี่ยทุกคนก็สามารถไปตามชื่อร้านเหล่านี้แล้วก็ไปทานตามได้เลยเพราะว่าวิธีความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้าวมันไก่เป็นของที่เรากินได้ทุกวันไม่มีทางเบื่อใครมีร้านดีๆฝากแนะนำหน่อยว่าแบบว่า แถวเนี้ยโดยเฉพาะวัชรพลอะไรอย่างเงี้ยแบบมีอะไรอร่อยเพราะเราย้ายออฟฟิศมาอยู่นี่แล้วมาต่อไปก็คงได้กินข้าวที่นี่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ข้างล่างนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเรานะไป ซื้อเข้ามาให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาถือกล้องไปถ่ายเดี๋ยวคุณก็เนาะอย่าลืมสับไก่จนลืมให้น้ำจิ้มแล้วกันคุยกับเขาได้แต่ว่าให้น้ำจิ้มมาด้วยให้ของให้ครบด้วยเนาะบางคน <laughs> เพลินเลยสับเพลินอะไรเงี้ยก็แนะนำมานะหรือว่าอยากให้ไปกินอะไรย่านไหนเนี่ยพานี่ไปหน่อยช่วงนี้ทำงานเยอะอยากออกนอกสถานที่อยากออกจากงานบ้างรู้สึกว่าผ่อนคลายว่าฝากไปด้วยละกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะ Subscribe นะเลข499เท่าไหร่จะมาตั้งกี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้นะครับไม่ถึง 500,000 สักทีอยากให้แบบเลข5มันขึ้นต้นใครดูคลิปนี้อยู่ก็กดให้หน่อยเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินจริงจังนะเพราะว่าเป็นข้าวมื้อแรกของวันเนาะต้องกินให้อิ่มบ้างแล้วนะฮะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย